สบายดีพี่น้องบัสกุทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ มาพี่น้อง แลงนี่ กินพิซซ่ากันพี่น้องค่ะ คุณพ่อบ้านมันสั่งพิซซ่ามาสู่ ลูกกับเมียกินพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเด้อมาเด้อมีไก่นำพี่น้อง ไก่เกาหลี มามาพี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทางบ้านได้ยังกินข้าวแลงกันเนาะค่ะเนาะนี่แหละแลงนี่สาวบนกัน เมนูพิซซ่า <laughs> มาพี่น้อง มากินนำกันพี่น้องค่ะ น้ำ น้ำครกพี่น้อง ฝนตกพี่น้องค่ะก็ ก็เซาน้อยหนึ่ง บ่แน่สิตกมาอีกก็บ่จัก พี่น้องใส่ซอสลงไปบัดนี้ ซอสมักเล่นพี่น้องค่ะ อืมมันฮ้อนเลยพี่น้องเพิ่นใส่แบบ กระเป๋ากันเขาเอิ้นก็กระเป๋าอัน นั่นนะกระเป๋าอัน ให้ฮ้อนเนาะเพื่อสิมาฮอดลูกค้าก็ให้ยังให้ฮ้อนอยู่นะพี่น้องค่ะ ก็ใส่อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะสะบนก็ จื้อบ่ได้ละเพิ่นฮ้องจังได๋ แซ่บไปแล้วพี่น้องใส่มักเผ็ดจักหน่อยนำ อืม เอาแก้วกัดเลยบัดนี้ <laughs> แซ่บพี่น้องใส่พริกจักหน่อยนำ โอ้บ่น้อยละเทจวกลงไปเลยบัดนี้ ไลออนมันก็นั่งกินอยู่ล่ะลุงป้าน้าอาครับผมพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ พี่น้อง อืม อือหือ อืม มักเผ็ดหลายโพดพี่น้อง <laughs> อืม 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 อืมไก่ แซ่บพี่น้องไก่ อืม อืม อือหือ แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องค่ะเดี๋ยวโดนกินเนาะพี่น้อง อืม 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 แล้วอันเพิ่นก็มักรับพิซซ่านี่พี่น้องเอ้ย มื้อใดเพิ่นฮู้ว่าอันเพิ่นฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิสั่งพิซซ่ากับอันไก่อันมานี่โอ้ยดีใจซั่นน่ะเด็กน้อยเลยเนาะ ชอบมักแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย
และไม่มีวันที่เธอจะชนะ
แซ่บแซ่บค่ะ อืม มาเด้อมาเด้อบ่แม่นลืมห้อง
จงลืมความเจ็บปวด
พ่อแม่พี่น้องบ่เนาะบัดนี้อืม มามาค่ะกินนำกัน
ลืมการสูญเสีย
แซ่บเนาะ
และจงลืมความพ่ายแพ้
อืม อืม เอาละเนาะพี่น้องขาย่านเสียงโทรทัศน์เข้าวิดีโอนะปิดไลออน
สุดท้าย ผลของหยาดเหงื่อแห่งความมุ่งมั่น
ไลออนเพิ่นเบิ่งวิดีโออยู่เนาะพี่น้องขา
แน่วแน่
ขอโทษหลายๆเด้อมาทักทายแป๊บหนึ่งเนาะบ่คลิปบ่ยาวพี่น้องย่านพี่น้องสิเบื่อกับอันนั้น
ก็คือความสำเร็จ เรากับวิกฤตที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขา สบนก็ ฮักสู้ทุกคนเนาะพี่น้องขาขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนต์เนาะพี่น้องขาท่านสบน ตอบเมนซาก็ขอโทษขออภัยหรือว่าเมนใดบ่ได้ตอบเกื้อก็ขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องขาขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูเมตตาช่องน้อยๆของสาวบนเด้อพี่น้องขาที่เพิ่นมีเมตตาเนาะเอ็นดูสงสารสาวบนนะเพิ่นก็แม่มาเล่นนำขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด แต่ความมุ่งมั่น ส่องสว่าง ไม่ถอดใจ
ขอบพระคุณทุกท่าน
ไม่หยุด
สวัสดีค่ะพี่น้องสำบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
นี่คือความเป็นนักสู้ที่อยู่ในสายเลือดไทยทุกคน